ต่อไปเป็นข้อ สี่สิบเอ็ด นะครับ A เป็นจุดศูนย์กลางรูปวงกลมรัศมี ยี่สิบ เซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีจุดยอด สอง จุดบนเส้นรอบวง และด้านหนึ่งผ่านจุด A จะมีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร ข้อ หนึ่ง สามร้อย ตารางเซนติเมตร ข้อ สอง สามร้อยยี่สิบ ตารางเซนติเมตร ข้อ สาม สามร้อยหกสิบ ตารางเซนติเมตร ข้อ สี่ สี่ร้อย ตารางเซนติเมตร ก็อันนี้จะเป็นรูปของข้อนี้นะครับ ก็ A เนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลางของรูปวงกลม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งถ้าเราสังเกตเนี่ย ถ้าสมมุติแล้วว่าเราให้ตรงนี้เนี่ยมีความยาวเท่ากับ x ตรงนี้ก็จะมีความยาวเท่ากับ สอง เอ็กซ์ เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งจะมีความยาวเท่ากันทั้งสี่ด้าน ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น x เหมือนกัน เพราะว่ามันอยู่ที่จุดศูนย์กลาง ถ้าเรา นำ สี่เหลี่ยมจัตุรัสแทรกเข้าไป ตรงนี้ก็จะมีความยาวเท่ากันอย่างแน่นอน ซึ่งต่อไปเราก็ลองลากเส้นตรงนี้ดู ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเราสังเกตดูจะเห็นว่ามันมีความยาวเท่ากับรัศมีนั่นเอง ซึ่งโจทย์ให้รัศมีมาเท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นมุมฉาก เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งเราจะเห็นว่าเมื่อเราเห็น สามเหลี่ยมมุมฉากเราก็จะใช้ทฤษฎีของพีทาโกรัสได้ ซึ่งก็คือ x กำลังสอง บวก สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง เท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตร ยกกำลังสอง ก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวกด้วย สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง เท่ากับ สี่ร้อย ซึ่ง ห้า เอ็กซ์ กำลังสองเนี่ย จะเท่ากับ สี่ร้อย ฉะนั้นจึงได้ว่า x กำลังสอง เท่ากับ แปดสิบ นั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปหาว่า x เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งเราอาจจะรู้อยู่แล้วว่า x เท่ากับ รูทแปดสิบ แต่สิ่งที่โจทย์ต้องการในข้อนี้คือ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือ ความยาวด้านของสี่เหลี่ยมก็คือ สอง เอ็กซ์ นั่นเอง ยกกำลังสอง เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็จะได้ว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจะเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนั่นเอง ซึ่ง สี่ คูณ x กำลังสองก็คือ แปดสิบ ฉะนั้นก็จะมีพื้นที่เท่ากับ สามร้อยยี่สิบ ตารางเซนติเมตรนั่นเอง ซึ่งก็จะตรงกับ ช้อยข้อ สอง นั่นเอง ซึ่งจะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยจริงๆแล้ว เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าถ้าเรามีรูปเนี่ยเราก็แค่ลากเส้นตรงนี้ออกมาให้มันเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมมุมฉาก จากนั้นเราก็เพียงแค่ใช้ทฤษฎีของพีทาโกรัสเพื่อหาค่า x ออกมา ซึ่งเมื่อเราหาค่า x ได้เราก็จะสามารถหา พื้นที่ของสี่เหลี่ยมนี้ได้ เพราะว่า x เนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของความยาวความยาวด้านของสี่เหลี่ยมนี้ ซึ่งความยาวด้านของสี่เหลี่ยมนี้ก็คือ สอง เอ็กซ์ ฉะนั้นพื้นที่ก็คือ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสอง ก็จะเป็น สี่ คูณกับ x กำลังสอง ซึ่ง x กำลังสองเนี่ยเราหาค่ามาแล้ว ก็จะกลายเป็น สี่ คูณกับ แปดสิบ ก็จะได้เป็น สามร้อยยี่สิบ ตารางเซนติเมตรนั่นเอง ซึ่งถ้าเราสังเกตตรงนี้เนี่ย ถ้าเราถอดรูทออกมาเป็น x เท่ากับรูทแปดสิบเนี่ย ก็จริงๆก็สามารถหาคำตอบได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าไม่เราเราไม่เราไม่จำเป็นต้องถอดออกมา เพราะว่ามันสามารถหาคำตอบได้เลย ฉะนั้นข้อนี้ก็จึงตอบ สามร้อยยี่สิบ ตารางเซนติเมตร หรือข้อ สอง นั่นเอง